สวัสดีครับผมเต้ยพงศกรเมตตาริกานนท์ครับรายการฉันจะไปอนุสาวรีย์วันนี้ผมมีพระประวัติของพระสงฆ์พระองค์หนึ่งมานำเสนอกันครับพระองค์มีส่วนช่วยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในประเทศไทยให้เจริญรุ่งเรือง เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชนชาวไทยครับ
วันนี้เราได้ส่งพี่โบไปที่วัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรี ไปเรียนรู้พระประวัติเจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร
เจริญคชวัตรครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบอยู่ที่วัดเทวสังฆารามหรือวัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ภายในวัดจะมีพระอุโบสถหลังเก่า เป็นสถานที่ที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เจริญคชวัตร ทรงบรรพชาและอุปสมบทค่ะ ตอนนี้เราลองไปสำรวจรอบๆวัดกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวตามโบไปที่หอพระประวัติที่ตั้งอยู่ในวัดทางด้านโน้นกันค่ะ ภายในหอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งเมื่อแรกเข้ามาจะพบกับรูปปั้นพระองค์ประดิษฐานอยู่กลางโถงค่ะ ลักษณะเป็นรูปหล่อโลหะ ขนาดเท่าพระองค์จริง ประทับอยู่บนธรรมาสน์ในพระอริยบทสำรวม ดำเนินการปั้นโดยสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร รูปปั้นพระองค์ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หอพระประวัติได้จัดแสดงเรื่องราวของพระองค์ มีทั้งรูปปั้น ภาพถ่าย งานหนังสือพระนิพนธ์ การปฏิบัติศาสนกิจ และเครื่องประกอบสมณศักดิ์ไว้ให้ผู้เลื่อมใสได้เข้ามาศึกษาค่ะ ส่วนพระประวัติในการทรงเป็นพระธรรมทูตไปเผยแพร่พุทธศาสนาทั่วโลกจะเป็นอย่างไร ตามโบไปพบบุคคลท่านนี้กันค่ะ และตอนนี้โบได้รับโอกาสสำคัญ มาสนทนากับพระกิตติสุวัฒนาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดเทวสังฆารามค่ะ กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ จุดเริ่มต้นของการอบรมพระธรรมทูตเป็นมาอย่างไรเจ้าคะ
การอบรมธรรมทูตคือสมเด็จพระสังฆราชเจ้าสมเด็จพระญาณสังวรท่านได้ไปเผยแพร่ศาสนาต่างแดน ก็ได้มีการอบรมพระธรรมทูตขึ้นมาสมัยที่ท่านพระองค์เป็นสมเด็จสังฆราชแล้วก็เผยแพร่ศาสนาพุทธไปยังนานาประเทศพระองค์ท่านทรงมีพระธรรมทูตเป็นสายๆแล้วก็ไปสร้างวัดสร้างอะไรให้พุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ได้ระลึกถึงคุณพระเจ้าศาสนาจึงได้เจริญรุ่งเรืองเมื่อยุคสมเด็จสังฆราชองค์ที่สิบเก้า
รบกวนพระคุณเจ้าช่วยเล่าถึงพระองค์ที่ทรงเป็นนักวิชาการและนักวิเคราะห์ธรรมให้ฟังได้ไหมเจ้าคะ
พระองค์เป็นผู้ค้นฟ้าเราศึกษาได้หลายภาษาหลายนานาชาติท่านสามารถศึกษาและก็สั่งสอนทางโลกและทางธรรมเพราะว่าท่านศึกษามาเยอะทำให้คำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยเผยแพร่ไปได้ไกลแล้วก็คนก็เอาไปประพฤติปฏิบัติเพราะว่าธรรมะของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าท่านสอนง่ายๆแต่ว่าลึกซึ้งฟังแล้วก็ปฏิบัติได้ดีทำให้เข้าใจง่ายขึ้น ขอมีสติมีสัมปชัญญะรู้ตัวทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็ไม่ผิดพลาดในพระองค์สอนเรื่องอย่างนี้
กราบนมัสการขอบคุณพระคุณเจ้าอีกครั้งนะคะ ที่ได้นำพระประวัติของพระองค์มาเผยแพร่อีกครั้ง กราบขอบพระคุณค่ะ
เจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สกุลเดิมของพระองค์ท่านคชวัตรทรงบรรพชาเป็นสมณเณร ที่วัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็บูรพาจารย์ของท่านเนี่ยได้นำมาฝากเพื่อการศึกษาพระปริยัติธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร อยู่จน พระชนท่านเนี่ย ครบที่จะอุปสมบทเป็นพระภิกษุท่านก็เสด็จกลับไปอุปสมบทที่วัดเทวสังฆารามอย่างเดิมอีกแล้วก็ประทับอยู่ที่นั่นหนึ่งพรรษาเมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็เสด็จกลับมาวัดบวรอุปสมบทซ้ำเป็นพระภิกษุในฝ่ายคณะสงฆ์ธรรมยุตอีกครั้งหนึ่ง ก็ส่งสอบความรู้พระปริยัติธรรมโดยลำดับจนได้รับปริญญาธรรมเก้าประโยคแล้วก็เป็นพระเถระที่มีความรอบรู้ในพระธรรมวินัยคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการงาน ทรงรับใช้ใกล้ชิดสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ซึ่งเป็นสมเด็จพระอุปัชฌายะปฏิบัติศาสนกิจใกล้ชิดจนเป็นที่ไว้วางพระทัยเพราะฉะนั้นในครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงผนวดเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วก็เสด็จมาประทับที่วัดบวรนิเวศวิหารทรงปฏิบัติในเนกขัมมะปฏิปทานั้นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ทรงไว้วางพระทัย ใน สมเด็จสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร อย่างสูงสุดโดยมอบให้เป็นพระอภิบาลถ้าเป็นการกล่าวทั่วไปก็คือเป็นพระพี่เลี้ยงพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในขณะที่ทรงผนวดและประทับที่วัดบวร พศ สองพันห้าร้อยสี่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารพระองค์ที่หกทางคณะสงฆ์ได้รับการพัฒนาในด้านการศึกษาการปกครองเป็นอย่างยิ่งทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค กรณีที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเมื่อครั้งเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงผนวดโดยที่ในช่วงนั้นเนี่ยสมเด็จพระสังฆราชวราชบพิตรทรงเป็นพระอุปัชฌายะแต่ก็ทรงเลือก สมเด็จพระญาณสังวรเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเนี่ยเป็นพระพี่เลี้ยงหรือพระอภิบาลได้ถวายความรู้ในด้านพระธรรมวินัยต่างๆแด่พระภิกษุสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชในช่วงนั้น พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าได้รับสถาปนา เป็นสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกก็เท่ากับว่าเป็นสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในช่วงระยะก่อนหน้านั้นแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยถือว่าการคณะสงฆ์เราเนี่ยได้เจริญได้ขยายตัวออกไปสู่ต่างประเทศเนี่ยมากขึ้น คณะสงฆ์ทั้งฝ่ายธรรมยุตและมหานิกายเนี่ยก็ได้ออกไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาทางยุโรปเนี่ยมากเลยก็ไปที่อินโดนีเซียออสเตรเลียแล้วก็ไปทางอเมริกาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะฮะโดยลำดับการสิ้นพระชนม์ของเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณ สถาปนาพระอัฐิขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนสกุลเดิมของพระองค์ท่านคชวัตรนั้น ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียของวงการคณะสงฆ์และก็ปวงพุทธศาสนิกชน เมื่อสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรได้รับพระมหากรุณาพระราชทานเพลิงพระศพแล้วเนี่ยนะพระอัฐิของพระองค์ท่านเนี่ย ได้แบ่งเป็นสี่ส่วนเนื่องจากว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณ สถาปนาพระอัฐิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรฉะนั้นพระอัฐิส่วนที่หนึ่งได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่หอพระนาค ในพระบรมมหาราชวัง ส่วนที่สองของพระอัฐิก็ประดิษฐาน ไว้ที่ตำหนักเดิมวัดบวรนิเวศวิหาร ส่วนที่สามได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดญาณสังวราราม จังหวัดชลบุรี แล้วส่วนที่สี่ก็ได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดเทวสังฆาราม คณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ด้วยสำนึกในพระเมตตาการุณของเจ้าพระคุณสมเด็จได้ร่วมกันสร้างหอพระประวัติขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์ ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษา
วัดเทวสังฆารามแห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนา ถ้าเพื่อนๆมากาญจนบุรี ลองมาวัดแห่งนี้กันได้นะคะ มาเรียนรู้หาความสงบสุขกลับบ้าน และมากาญจนบุรีทั้งทีนะคะ ถ้าจะไม่แวะไปสัญลักษณ์ประจำจังหวัดก็ดูเหมือนจะพลาดไป เดี๋ยวตามโบมาค่ะว่าเป็นที่ไหน และนี่นะคะคือสัญลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเองค่ะ ทริปนี้นะคะ ได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มใจแล้วก็ได้รูปสวยๆกลับไปอัพลงโซเชียลด้วย ถ้าท่านผู้ชมและเต้ยมาเที่ยวนะคะ ก็ลองมาเที่ยวตามโบได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอไปถ่ายเซลฟี่ก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่โบมากๆเลยครับ
เจ้าคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร
ไม่เพียงแต่สร้างศาสนธรรม คือคำสอนที่มอบไว้เป็นมรดกธรรมแก่พุทธศาสนิกชน และแก่โลกเท่านั้นนะครับ แต่ยังได้ทรงสร้างวัตถุธรรมอันนำสุขประโยชน์สู่ประชาชนทั่วไป มอบไว้เป็นมรดกของแผ่นดินไว้เป็นจำนวนมากอีกด้วยครับ สำหรับครั้งหน้านะครับ เราจะไปกันที่อนุสาวรีย์แห่งไหนมาติดตามกันได้ที่ ฉันจะไปอนุสาวรีย์ทาง YouTube และ Facebook I will go to monument นะครับ ช่องนี้เลยครับ ดูแล้วชอบกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้เลยครับ จะกดไลค์หรือคอมเมนต์พูดคุยกับพวกเราด้วยยิ่งดีเลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์